แล้วก็รดด้วยน้ำหมักปลาค่ะ น้ำหมักปลานี่รด 7-10 วันต่อครั้งนะคะ ถ้ามีเวลาก็ 7 วันต่อครั้ง ไม่มีเวลาก็ 10 วันต่อครั้งนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ 3 วันต่อครั้ง อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรเหมือนกัน ถ้าไม่มีเวลาก็ 5 วันต่อครั้งก็ได้นะคะ ถ้ามีหนอนผีเสื้อ มีเพลี้ย มีแมลงรบกวนนะคะ หรือว่าเป็นเชื้อราก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชค่ะ อัตราส่วนการใช้ 2-3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร แล้วก็ผสมจุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไปด้วยนะคะ 2 ช้อนกาแฟ ผสมลงไปในน้ำ 5 ลิตร พร้อมกับน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชเลยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นพร้อมกัน ป้องกันเพลี้ย ป้องกันแมลง แล้วก็ป้องกันเชื้อรานะคะ ฉีดพ่นตอนเย็นค่ะ ฉีดพ่นทุกๆ 7 วันนะคะ ฉีดพ่นทั้งสวนเลยนะคะ เป็นการฉีดพ่นเพื่อป้องกัน